สวัสดีครับพี่ๆทุกคนสวัสดีฮะวันนี้จะมาเพาะเมล็ดกันสิ่งที่ผมใช้เพาะก็จะมีดินปลูกที่เราผสมกันนะฮะดินปลูกที่ผมใช้ก็จะมีขุยมะพร้าวมีดินก้ามปูมีเพอร์ไลท์แล้วก็มี ในส่วนของหินภูเขาไฟบ้างนิดหน่อยนะฮะที่ใช้แล้วก็จะมี peat moss นะครับแต่ก่อนหน้านี้ผมใช้ peat moss เพาะ 100% แต่ว่าสิ่งที่เกิดเจอก็คือ peat moss เนี่ย ถ้าเราเพาะเสร็จปุ๊บแล้วมันงอกขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วเราย้าย pot เนี่ยไม่มีปัญหาแต่ผมไม่มีเวลาในการจิ้ม pot ใหม่ทีนี้พอเราเลี้ยงไปสักพักหนึ่งแล้วออกจากถุงมาครับ พอออกมาปุ๊บอะครับสิ่งที่ปัญหาคือเวลาเราเอามาเลี้ยงรอให้เขาโตครับ peat moss มันแข็ง แบบแข็งปักเลยนะแล้วก็คุมความชื้นเขาไม่ได้มันก็จะเกิดการแข็งแล้วทำให้ต้นไม้มีเสียหายผมก็เลยเลือกที่จะใช้ดินปลูกในการเพาะนะครับแล้วโรยหน้าด้วย peat moss บางๆหรือถ้าไม่มีผมก็ไม่ได้โรยนะผมก็แบบ ปลูกไปเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะมีในส่วนของยากันลานะครับ ยากันลานะครับยี่ห้อไหนก็ได้นะครับไม่ได้แบบซีเรียสตรงนั้น เราก็จะมีถาดเพาะนะครับถาดเพาะแบบนี้ ถาดเพาะนะฮะถาดเพาะ แล้วก็ รองก้นด้วยเนี่ยครับ ขุยมะพร้าวนะครับมะพร้าวสับนี่แหละผมก็รองก้นแบบบ้านๆบ้านๆเลยฮะ วิธีการทำของผมคือทำแบบบ้านๆนะครับจะไม่ได้แบบซีเรียสจะไม่ได้แบบวุ่นวายอะไรเอาเป็นว่ามันเพาะงอกแล้วเราก็สามารถเลี้ยงให้มันโตได้แค่นั้นก็โอเคแล้วนะครับวันนี้ก็เลยมาแนะนำนะครับมีเมล็ดอยู่ ที่เมล็ด ที่แบ่งขายให้กับพี่ๆไปครับนี่ มันก็จะมีพวกอาริโอมิกนะครับมีแฟเรียนะครับอะไรพวกนี้เดี๋ยวมาเพาะกันนะครับผมเดี๋ยวมาเพาะกันว่าทำอย่างไรนะฮะเบื้องต้นก็ ง่ายๆครับเราจะต้องมี อุปกรณ์พวกนี้นะครับให้ครบก่อนนะฮะมีสกาเกิลจีนะครับผมก็จะใส่สกาเกิลจีด้วย แล้วก็จะมีออสโมโคสบ้างเล็กน้อยนะครับออสโมโคสบ้างเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็จะมีถาด แบบนี้ เพื่อเอามาใส่น้ำ แล้วแช่ยากันลาไว้ผมจะแช่ไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะครับ 10-15 นาทีถึงจะ โรยเมล็ดแล้วก็ใส่ถุงมัดปากแค่นั้นเองง่ายมากการเพาะเมล็ดคือมันง่ายครับในระบบปิดนะครับในระบบเปิดก็คือสามารถโรยแล้วก็ รดน้ำเขาปกตินะฮะคุมความชื้นเอาก็ได้เหมือนกันถ้าเป็นระบบเปิดนะครับแต่ถ้าเป็นระบบปิดก็จะต้องมีอุปกรณ์พวกนี้นะครับแล้วก็มีถุง ที่ใช้ในการ มัดระบบปิดไว้จริงๆอาจจะผมใช้ถุงแกงนะถุงที่มันใสๆครับ ถุงที่มันใสๆแล้วก็เอามามัดแต่วันนี้ไม่หาไม่เจอก็เลยใช้ถุงเขาเรียกไงถุงหิ้วธรรมดานี่แหละเพราะก็มัดไว้ถามว่ามันงอกไหมมันงอกฮะแต่แสงมันจะเข้ามาถึงตัวเม็ดน้อยหน่อยดังนั้นต้องหาจุดวางแสงดีๆนะครับหาจุดวางแสงดีๆมันก็จะทำให้ไม้เราไม่ยืดแต่ถ้าเราไปไว้จนอับแสงมากๆมันก็จะเมล็ดงอกมาก็จะยืดหน่อยผมก็ปรับเอาครับหาจุดวางให้เหมาะสมเอาไม่ได้ซีเรียสมากนะครับแต่ส่วนใหญ่จะใช้ถุงที่เป็นถุงใสในการทำ นะฮะ วิธีการก็คือผมจะใช้ถาดแบบนี้ครับ กระถางแบบนี้ในการนำมาเพาะ ผมก็แค่ นะฮะใส่ ขุยมะพร้าวนะครับหรือมะพร้าวสับนี่แหละรองก้นไปเลยนะครับประมาณ นี้เลย นี่ฮะ แล้วก็ใช้ ดินปลูกเรานี่ฮะดินปลูกต้นไม้เรานี่แหละเทลงไป นะครับอาจจะดูแบบเฮ้ย ดินปลูกจริงๆเหรอจริงๆครับผมไม่ได้ใช้อันอื่นหรอก นะฮะดินปลูกนะฮะโรยลงไป แบบนี้เลยนะครับ ก็ เกลี่ยๆให้มันเรียบๆหน่อย เกลี่ยๆให้มันเรียบๆหน่อยนะครับแบบนี้ นี่คือวิธีที่ผมใช้เพาะเมล็ดที่บ้านนี่นะไม่ได้อ้างอิงอะไรนะครับก็คือใครสะดวกทำก็ทำนะฮะแต่ใครบอกว่าสูตรนี้ใช้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับลองปรับทดลองดู ผมก็ใช้แบบนี้แหละ นี่ก็ดินปลูกนะฮะ เคยถามว่าใช้พีทมอสล้วนได้ไหมได้นะผมก็ใช้พีทมอสล้วนมาก่อนนะครับแล้วมันก็งอกดีนะแล้วมันก็งอกดี แต่ข้อเสียก็คือ เวลาผมเอาออกจากถุงมาแล้วแล้วเอาไปเลี้ยงในโรงเรือนนะครับ พีทมอสมันแข็ง พอมันแข็งเสร็จปุ๊บนะฮะปัญหาที่เจอก็คือ ต้นอ่อนเรามีปัญหาอะไรเงี้ยครับก็เลยเลือกที่จะใช้ดินปลูกแล้วก็สามารถที่จะเอาออกจากถุงแล้วก็เลี้ยงยาวๆได้เลยคำว่าเลี้ยงยาวๆหมายถึงว่า รดน้ำอะไรปกติรอเขาโตให้เบียดแล้วค่อยจับแยกอะไรเงี้ยแต่ถ้าใช้พีทมอสล้วนเนี่ย มันแข็งอ่ะถ้าใช้กระถางแบบเนี้ย พอเพาะไปสักระยะหนึ่งมันแข็งมากเลยพอเราไม่ได้รดน้ำมันนานๆอย่างเงี้ยบางทีผมลืมรดน้ำเนาะผมเป็นคนไม่ค่อยรดน้ำบ่อยลืมนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาทำให้ดินอ่ะมันแข็งมันจับตัวกันแบบพีทมอสมันจับตัวกันแข็งมากผมก็เลยเลือกที่จะใช้วิธีคือใช้ดินปลูกก่อนแล้วก็ โรยพีทมอสบางๆก่อนที่จะโรยมาก่อนที่จะไปแช่โรยเลยผมก็จะใส่ ไซเคิลจีนะครับลงไปหน่อยนะฮะแต่ถามว่า ใช้ดินปลูกมีข้อเสียไหมมีนะฮะ บางทีมีหญ้าขึ้นมีเม็ดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นปัญหาแต่ก็ถอนได้ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับนี่ผมก็ใช้ออนโมโคสโรยนิดหน่อยนะครับ ถามว่าไม่มีออสโมโคสไม่ใส่ได้ไหมได้ครับไม่มีปัญหา แต่นี่คือมีก็ใส่ไปนิดนึงนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือใช้ พีทมอสนะครับ โรยหน้าบางๆโรยหน้าบางๆ โรยหน้าบางๆถามว่าไม่มีพีทมอสใช้แต่ดินปลูกได้ไหมได้ครับไม่มีปัญหา ใช้ได้เหมือนกัน แต่การที่เราโรยพีทมอสเหมือนแบบมันช่วยมันอัตราการงอกก็โอเคนะ ในส่วนตัวที่ใช้นะครับถามว่ามันแตกต่างกันขนาดไหน ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับแต่ข้อดีก็คือเราสามารถเปิดถุงแล้วเลี้ยงไว้ ยาวๆได้นะครับเลี้ยงไว้ยาวๆได้จนกว่ามันจะเบียดกันอะไรเงี้ย แต่ถ้าใช้เฉพาะพีทมอสล้วนอ่ะมันชอบแข็งอย่างที่ผมบอกอ่ะ แข็งเป็นก้อนเลย พอแข็งเป็นก้อนเสร็จปุ๊บอ่ะเราก็ต้องมาจิ้ม pot ใหม่เงี้ยมันเสียเวลามากๆก็เลยเลือกที่จะใช้รูปแบบนี้นะครับเลือกที่ใช้รูปแบบนี้ ในการ เพาะเมล็ดนะเราก็จะค่อยๆทำกันไปนะครับ ระหว่างนี้จริงๆผมแช่ รอไว้แล้วแหละ2กระถางก่อนที่จะมาทำตรงนี้เนื่องจากว่ามันต้องเอาไปแช่ในยากันลาครับนานประมาณ 10-15 นาทีนะครับ 10-15 นาที ทำให้ มันช้าเดี๋ยวพี่ๆรอนานผมก็เลยแช่ที่จะโรยเมล็ดไว้รอแล้วแหละแต่อันนี้คือมาทำให้ดูกันนะเนาะ ระหว่างนี้ก็ดูกันไปเพลินๆนะครับเนี่ยผมก็โรยบางๆไปแบบนี้ครับ ไม่ได้มีปัจจัยอะไรมากมายในการเพาะนะครับ ใช้ ดินปลูกเรานี่แหละ ก็พีทมอสโรยหน้าบางๆแบบนี้เห็นไหมครับ แล้วก็พักไว้ แล้วก็ทำอันอื่นไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย นะ แต่ผมก็จะใช้กระถางแบบนี้เอาแบบหาง่ายอะไรเงี้ยครับ แล้วเพาะด้วยปริมาณทีนี้ผมจะมีเพาะอยู่ อุ้ยใส่เยอะเกินนะฮะต้องขออภัย มีเมล็ดอยู่หลายตัวที่แบ่งให้พี่ๆไปแหละ ไม่ว่าจะเป็น อาริโอมิกนะครับ แอสโตนะ ฮะแล้วก็แฟเรีย2ตัวนะครับหนามเงินหนามทองอะไรเงี้ยฮะ เนี่ยผมใช้ดินปลูกอย่างนี้เลยนะดินปลูกแบบนี้ครับ ดินปลูกแคคตัสเรานี่แหละครับดินปลูกแคคตัสเรานี่แหละ พีทมอสใช้ยี่ห้ออะไรดี ส่วนตัวชอบคาร์ดแมนนะครับส่วนตัวชอบคาร์ดแมน ยี่ห้ออื่นก็ใช้ได้ครับไม่ได้ซีเรียสหรอก ใช้ได้เหมือนกันแต่เท่าที่ใช้คือชอบส่วนตัวนะครับชอบคาร์ดแมนฮะ ตัวหนังสือสีเขียวๆครับของเยอรมันนะครับใช้ดีเหมือนกันตัวอื่นจะแห้งง่ายหน่อยนะครับตัวนั้นก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ราคาจะสูงกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนะครับ ชอบมีตะไคร่ขึ้นจะมีปัญหาอะไรไหมถ้าไม่ส่วนตัวมันก็ขึ้นตลอดนะฮะของผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผม ไตรโคเดอร์มาแทนยากันลาได้ไหม ไม่เคยใช้ครับในการเพาะเมล็ดนะไม่เคยใช้นะครับเลยตอบไม่ได้นะครับต้องทดลองดูครับพี่วาชี ไม่ได้เสียหายครับเนี่ยผมก็จะโรยออสโมโคสหน่อยๆนะฮะ ส่วนหินโรยหน้าใช้ไหมนะครับส่วนตัวแล้วผมเนี่ย หินโรยหน้าเนี่ยผมจะใช้โรยตอนที่ว่าต้นอ่อนเริ่มขึ้นแล้วอะไรเงี้ยใช้โรยพยุงเขาหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ช่วงแรกผมจะไม่ได้ใช้เลยนะฮะผมจะไม่ได้ใช้เลย เนี่ยผมก็จะใช้ พีทมอสโรยหน้าบางๆนะครับจะไม่ได้ใช้พีทมอสล้วน ใช้พีทมอสล้วนได้ไหมได้ครับ ได้นะ confirm นะครับพีทมอสล้วนได้นะครับแล้วดีไหมดีครับแต่ งอกดีกว่าไหมผมว่าอัตราการงอกไม่แตกต่างกันแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยถ้าใช้ พีทมอสล้วนเนี่ยผมขี้เกียจแยกพอร์ตเขา เพราะว่าพอเปิดถุงแล้วเอาออกมาไว้ข้างนอกนานๆนะครับ มันแข็ง ผมเลยเอาดินปลูกเรานี่แหละในการเพาะอันแรกนะครับแล้วก็โรยหน้าด้วย พีทมอสถามว่าไม่โรยหน้าพีทมอสได้ไหมได้เช่นกัน <laughs> ก็ใช้ดินปลูกนี่แหละดินปลูกแคคตัสได้แหละครับในการเพาะ นะ ต้องทดลองดูนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมนะฮะในสิ่งที่ผมพูดสิ่งที่ผมบอกทั้งหลายอย่าเพิ่งเชื่อผมเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผมทำแล้วมันได้ผล ก็เลยแค่มานั่งทำให้ดูนะฮะนั่งทำให้ดู เป็นเบสิกพื้นฐานนะครับการเพาะเมล็ด ไม่มีอะไรตายตัวเนาะ บางทีขนาด เม็ดมันร่วงอยู่ในกระถางเนี่ยมันยังโตของมันเองได้เนาะเราก็อย่าไปซีเรียสกับมันมากฮะเนี่ย นะครับทำเรียบๆแบบนี้ก่อนนะครับแล้วต้องเอาไปแช่ น้ำยากันรานะครับเดี๋ยวผมโรยอีกสักอันหนึ่งก่อน นะครับโรยๆไป นี่ ดินปลูกนะครับดินปลูกเรานี่แหละ ดินปลูกก็ขุยมะพร้าวฮะพลังแห่งขุยมะพร้าว <laughs> ขุยมะพร้าวแล้วก็ใช้ ดินก้ามปูดินใบก้ามปูนะครับแล้วก็ มีเพอร์ไลท์มีหินภูเขาไฟที่เหลือๆครับถ้าไม่มีใช้ไหมก็ไม่ใช้ครับส่วนใหญ่ก็จะมี วัสดุที่เราหาได้ง่ายตามบ้านเรานะครับหลักๆก็จะมีแค่นี้นะฮะดินปลูกไม่ตายตัวนะสำหรับผมนะ ผมก็ใช้ไปเรื่อยเปื่อยฮะมีอันไหน ที่ หยิบจับได้หาได้ง่ายก็หยิบมาใช้แทนวัสดุทดแทนกันไปนะฮะลดต้นทุนกันไปแล้วก็ค่อยมา เปรียบเทียบกันนะครับว่า จะเพาะอะไรยังไงบ้างวันนี้เพาะเมล็ดอยู่ประมาณ3ชนิดนะฮะ 3-4 ชนิดนี่สตาร์เกิลจี นะครับผมก็เอาใส่ในขวดเจาะรูอย่างนี้เพื่อโรยมันจะได้ง่ายนะครับเนี่ย เรื่องของเรื่องคือชอบทำหกนะฮะชอบทำหก ก็เลยใช้วิธีนี้ง่าย แล้วก็โรยด้วย ออสโมโคสนิดหน่อยนะฮะ ถ้านั่งทำคนเดียวไม่พิถีพิถันขนาดนี้นะครับ จะแบบทำเร็วๆหน่อยทำแบบลวกๆหน่อยแต่อันนี้ก็จะ ทำให้สนุกสนานกันไปนะครับโรยด้วย peat moss บางๆนะครับ peat moss บางๆ peat moss บางๆอันนี้เป็นสูตรของคนขี้เกียจนะครับอย่างผมนะหมายความว่าผมขี้เกียจจิ้ม pot ใหม่ เวลาผมทำอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บเวลาเมล็ดงอกแล้วเมล็ดโตได้ขนาดแล้วนะครับโตได้ขนาดแล้วผมก็จะเปิดออกจากถุงแล้วผมก็จะเอาเนี้ยไปวางไว้ในโรงเรือนผมจะไม่เปลี่ยนกระถางนะครับจะไม่เปลี่ยนกระถางนะจนกว่าเมล็ดจะแน่นนะครับ เมล็ดจะแน่นแล้วนะครับ ก็ถึงจะ ย้ายนะฮะถึงจะย้ายกระถาง แต่โดยปกติก็จะ ไม่ย้ายครับ นี่ฮะง่ายไหม พาทำแบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเพราะว่าการที่เราทำแบบยากมันจะไม่อยากทำแต่ถ้าทำแบบง่ายเนี่ยเราจะอยากทำเพราะรู้สึกว่ามันง่ายจังเลยอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูด้วยนะว่าเพาะไปแล้วงอกไหมไม่งอกยังไงนะครับการเพาะไม่ได้มีความเสี่ยงนะครับไม่ได้หมายความว่า มันจะงอกทุกอันนะไม่ใช่นะ ผมเนี่ยประสบการณ์เป็นประจำครับสั่งเมล็ดมานะครับไม่ค่อยงอกนะ ก็ไม่ว่ากันนะครับเนื่องจากว่า ปัจจัยหลายๆอย่าง มันพูดยากครับมันพูดยากดังนั้นเราก็ ฝึกเพาะบ่อยๆครับได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ นี่เห็นไหมฮะเรียบเนียนสวยทีนี้ เราทำอย่างนี้แล้วเราทำยังไงต่อนะครับผมก็จะเอา พวกนี้ออกก่อนนะครับเนื่องจากว่าเราใช้แล้ว นี่ ปั๊บนี่ ทีนี้ สิ่งที่สำคัญนะครับคืออันนี้ครับแป๊บตามกระบังน้ำนะครับ ใส่กระบังน้ำลงไปแบบนี้ครับ เติมน้ำลงไปครับ ใส่ยากันราหน่อยก็ได้นะครับ โดยปกติเนี่ย ผมว่าใส่ยากันราก่อนดีกว่ามันจะได้ไม่ฟุ้งนะครับเติม ยากันราลงไปนะครับ มีคำถามหลายท่านบอกว่ายากันรายี่ห้ออะไรผมหาไหนได้ผมก็เอานั้นนะครับผมจะไม่ได้ซีเรียสยี่ห้อนะขอแค่ มันเป็น ชื่อสามัญ พวกกำจัดเชื้อราต่างๆนะครับก็ใช้ได้เหมือนกัน นี่ผมก็เติมลงไปมันก็จะเป็น feel ประมาณน้ำสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ นี่ เติมน้ำลงไปครับ การเพาะเมล็ดมัน ง่ายมากผมบอกเลยเพาะเมล็ดนี่มันง่ายมากนะฮะ นี่ เห็นไหมครับ ผสมยากันรากับน้ำนะครับ ปึ๊บ ป๊าบนะฮะ แบบนี้ ขออ่านคอมเมนต์สักหน่อยนะครับผม กระถางที่เพาะไว้ผมเอาไว้ใต้สแลน 50% ได้ไหมต้องดูที่ขนาดไม้ครับถ้ายังเป็นต้นอ่อนอยู่ก็ต้องเลี่ยงแสงจัดก่อนแต่ถ้าเขาเริ่มโตขึ้นพอสมควรแล้วเอาไว้ได้ครับผม หมายถึงว่ากระถางที่เพาะเหรอ ที่เพาะเหรอฮะถ้ากระถางที่เราเพาะเนี่ยแนะนำไว้แดดลำไรหรือภายใต้สแลน 80% นะครับอาจจะต้องไม่แดดจัดนะไม่งั้นเมล็ดเราจะสุกนะครับผมชอบเพาะเสร็จแล้วผมเอาไปไว้ใต้โต๊ะในโรงเรือนนะครับใต้โต๊ะแบบนี้จะมีโรงเรือนใช่ไหมฮะใต้โต๊ะในโรงเรือนผมจะตั้งไว้ในใต้โต๊ะนะหรือไม่ผมก็เอาตั้งไว้ในชายคานี่แหละพอมีแดดส่องถึงบ้างหรือพอมีแสงบ้างจะไม่ได้เอาไว้สแลน 50% เลยนะครับ 50% เลยโอกาสที่เมล็ดเราจะสุกสูงครับไม่แนะนำครับผม เอาไว้ใต้โต๊ะดีกว่านะฮะ ทำไมต้องใส่ขุยมะพร้าวด้วยครับ พอดีมีขุยมะพร้าวเหลือครับก็ใช้ครับไม่อย่างที่ผมบอกครับการ ผสมดินไม่ซีเรียสไม่ตายตัวครับอย่างผมเนี่ยหลักๆเนี่ย วันนั้นที่ผสมให้ดูไม่มีขุยมะพร้าวเพราะว่าขุยมะพร้าวหมด ถ้าไม่หมดเนี่ยผมจะใช้อัตราส่วนคือขุยมะพร้าว1ส่วนดิน1ส่วนนะครับแล้วก็จะมีเพอร์ไลท์กับหินภูเขาไฟบ้างนะฮะไม่เยอะเท่าไหร่พอให้มันแบบ โปร่งๆเข้าไว้นะครับ แต่ถ้าวันไหนอุปกรณ์อันไหนหมดเช่น ขุยมะพร้าวหาไม่ได้จริงๆมันหมดก็เพิ่มหินภูเขาไฟเข้าไปให้มันโปร่งขึ้นแต่ถ้าวันไหนหินภูเขาไฟหมดผมก็ไม่ใช้เลยนะก็จะใช้เพอร์ไลท์บ้างนิดหน่อยแล้วก็มีขุยมะพร้าวแล้วก็ในสัดส่วนของดินแค่นั้นเองครับเพราะระบบปิดกับระบบเปิดแบบไหนดีกว่ากันครับดีคนละแบบครับแต่ส่วนใหญ่ผมใช้ระบบปิดนะฮะ ทีนี้ถ้าผมทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บผมก็จะเอากระถางเนี่ยมาลอยไว้ นะฮะ ลอยแช่น้ำไว้อย่างเงี้ยครับ10 ถึง 15 นาทีผมถึงบอกว่ามันนาน ผมเลยทำรอไว้แล้วแหละอันนี้คือเอามา แช่ให้ดูเฉยๆนะครับแบบนี้เลยนะฮะแช่แบบนี้เลย นะครับ เห็นไหม โอโอนะฮะ มันอมน้ำนิดหน่อยนะครับแช่ไว้แบบนี้เลยครับ นะ ผมขออนุญาตเอาลงก่อนนะครับ แช่ไว้ ในกระบะ ที่ทำนะครับประมาณ 10 ถึง 15 นาทีนะครับ ทีนี้ พอเราได้แบบนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมจะเพาะอันนี้ก่อนแล้วกัน เพาะก็อะไรก่อนดีเพาะ เอาถาดนี้ปุ๊บ ขอให้สะเด็ดน้ำนิดนึงก่อนนะฮะ ผมก็จะมีแบบนี้นะครับถาดเพาะ ที่แช่แหละ ยากันลาไว้ละประมาณ15 นาทีอันนี้แช่ไว้ก่อนแล้วนะครับไม่ใช่แช่เมื่อกี้นะอันนี้ผมแช่ไว้ก่อนแล้วนะครับ นี่ผมจะเพาะ อริโอคาปัสแล้วกันนะฮะอริโอที่แบ่งขายให้พี่ๆไปนั่นแหละครับ นี่อริโอคาปัสแบบ mix นะครับแบบ mix นะ แบบ mix กระถางขนาดนี้ใส่สัก3ซองได้ไหมน่าจะได้นะครับผมก็จะโรยห่างๆนะครับโรยห่างๆนะ ไม่ได้โรย แน่นอะไรนะครับก็โรยไปเลย กระถางใหญ่ขนาดนี้เพาะได้เยอะครับไม่ต้องซีเรียสครับเพราะว่าเมล็ดมันเล็กมากนะฮะเมล็ดมันเล็กมาก จริงๆได้มากกว่านี้อีกแหละแต่ว่าอันนี้เพาะให้ดูเฉยๆนะครับเพาะให้ดูเฉยๆอันนี้ใส่เม็ดอริโอลงไปนะครับลงไป มันมองไม่เห็นเนาะ มันก็เป็นสีดำๆ นี่อริโอคาปัสนะครับแบบ mix นะฮะที่เราแบ่งกันไปนั่นแหละ แล้วก็มาเพาะ แบบ mix แบบ mix นะฮะนี่ ก็จะโรยๆห่างๆแบบนี้นะครับ ผมใส่ไปทั้งหมด3ถุงนะครับก็ประมาณ100เกือบ100เมล็ดนะครับในนี้ ประมาณนี้นะฮะประมาณ100เมล็ด เสร็จปุ๊บทำยังไงต่อนะครับ ผมจะใช้ถุง จริงๆถุงซิปใช้ได้ไหมเนี่ยซิปล็อกใช้ได้ไหม น่าจะได้นะน่าจะได้นะครับ ผมจะใส่น้ำยากันลาลงไปในนี้นิดหน่อยนะครับเพื่อให้ มีความชื้นหมุนเวียนนะครับ หมุนเวียนอยู่ในนี้นะครับหมุนเวียนอยู่ในนี้นิดหน่อยนะครับ แล้วผมก็เอาอันนี้ ใส่ถุงครับ ถุงมันเล็กไปหรือเปล่าเนี่ยใส่ถุงครับ แบบนี้ครับ ผมว่าถุงมันเล็กไปหน่อยนะ แบบนี้ฮะ ปึ๊บ แล้วก็ปิดถุง ไว้ โดยปกติก็จะติดแท็กหรือว่าเขียนไว้นะฮะว่าเพาะวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะเขียนแปะไว้อีกทีนึงแล้วกัน แบบนี้ฮะ เห็นไหม นี่คือในสัดส่วนที่เราเพาะ แล้วนะครับแล้วเอาไปวางใต้โต๊ะ หรือวางไว้ในร่มแดดลำไรนี่แหละผมส่วนใหญ่ผมจะวางไว้ใต้โต๊ะครับ จะไม่ได้แบบ เอาไปออกแดดนะออกแดดนี้ไม่นะฮะไม่ได้นะครับ นี่ ผมทำแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปวางไว้ใต้โต๊ะเนี่ยถึงโต๊ะอย่างเงี้ยผมก็จะวางไว้ใต้โต๊ะ รอจนเขางอกแล้วเขาก็เติบโต เราก็ค่อยมาเช็คดูว่าการเติบโตเป็นอย่างไรนะฮะแบบนี้นะครับผม ต่อไปนะครับผมจะเพาะเมล็ดแอสโตนะครับแอสโตนะครับ ทีนี้ ถ้าเม็ดแอสโตเนี่ยเม็ดมันใหญ่นะครับเม็ดมันใหญ่แล้วก็งอกง่ายมากนะครับผมก็จะโรย เนี่ย โรยห่างๆนะครับเพราะว่าขี้เกียจ แยกนะครับเคย โรยแบบ เขาเรียกว่าไงโรยแบบแน่นละ ก็ต้องมานั่งแยกเขานะฮะ ก็เลยจะโรยแบบ ผ่านๆโรยห่างๆแบบนี้นะฮะ เพื่อไม่ให้มันเบียดกันมากนะครับ นี่ เห็นไหม แบบนี้เลยนะครับง่ายๆง่ายๆนะครับ โรยไป นี่ครับ เพราะถ้าเลี้ยงเบียดกันมากครับไม้มันเสียทรงเนาะ เวลาผมเพาะผมจะเอาไว้ใน กระบะแบบนี้นานไงจะไม่ได้แบบรีบเอาออกอะไรเงี้ยครับ นี่ เห็นไหม เพาะห่างๆครับ นี่ก็จะประมาณนี้กำลังดีละเห็นไหมฮะ อันนี้เป็นแอสโตนะครับเป็นแอสโต พอเพาะแบบนี้ นะครับขอไว้ที่เดิมก่อน ฟ้าบนะฮะ แบบนี้ เห็นไหมครับ ถุงซิปล็อกหมดนะครับผมก็จะใช้ถุง จริงๆเป็นถุงแกงก็ได้นะครับแต่นี่ผมใช้ถุง แบบนี้แหละ เป็นคนที่หาวัสดุอันไหนได้ก็ใช้อันนั้นครับจะไม่ได้ซีเรียสกับมันมาก ครับ เติมน้ำลงไปหน่อยนึงนะครับเพื่อให้มีความชื้นอยู่ในนี้ บ้างนะครับเพราะว่า ขี้เกียจเปิดรดน้ำบ่อยๆนะฮะ ผมเพาะแล้วผมทิ้งไว้เลยนะครับจะไม่ได้แบบ มานั่งดูอะไรมากมาย ตอนเพาะเม็ดใหม่ๆก็ดูบ่อยครับช่วงหลังๆไม่ได้ดูเลยนะครับนี่ผมก็เพาะ แบบนี้นะฮะแบบนี้ผมก็มัดปากถุง นะฮะ นี่ แค่นี้เอง ง่ายไหม ปั๊บผมก็ไปตั้งไว้ นี่แบบง่ายๆอย่าไปทำให้มันยากนะพี่ถ้าทำให้มันยากมันจะ ไม่ได้ทำ จริงๆ บางทีเราไปทำโอ้โห แบบต้องยุ่งยากแบบทฤษฎีแบบก็ดีครับจริงๆทำให้มันดีมันก็ดีแหละแต่ของผมเนี่ยเป็นพวก เขายังไงเวลาน้อยแล้วก็ ไม่สามารถที่จะ เอามาแบบทำปานีตอะไรได้มากมายนะฮะก็ใช้วิธีแบบนี้แหละครับผม นี่ เห็นไหม ดินก็เปียกๆนะครับนี่เป็นเมล็ด นี่เมล็ดแฟเรียนะครับแฟเรียดูสิหนึ่งซองมีประมาณนี้นะครับ นี่ครับนี่เป็นเมล็ดแฟเรียผมก็จะ โรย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  นี่โรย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 โหผมว่ามันจะแน่นไปนะเนี่ยกระถางนึงนะครับไม่เป็นไร ค่อยมาแยกอีกทีก็ได้นะครับ เพราะว่ากระถางมันมีตั้งประมาณ เกือบ200เมล็ดอะ พี่เขาบอกว่าต้องกดเมล็ดให้จมไหมอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกันถามว่ากดด้วยได้ไหมได้ครับไม่มีปัญหา กดเมล็ดให้จมไปหน่อยก็ได้เนี่ย ใช้ช้อนกดเบาๆ ก็ได้ครับเพื่อเม็ดก็จะจมลงไป แต่ส่วนใหญ่เวลาผมเพาะผมไม่ค่อยได้กด เพราะผมรีบ ก็จะโรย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 แล้วก็ปิดถุงอะไรเงี้ยอันเนี้ยกดด้วยเห็นไหม กดตามคำแนะนำของพี่ๆนะครับขอบคุณมากเลยครับ แต่กดปุ๊บทำไมมันติดช้อนล่ะ <laughs> กดปุ๊บอย่าติดช้อนขึ้นมาสินะครับ นี่แบบนี้ฮะ แล้วก็ใช้ถุง จริงๆควรเป็นถุงที่ใสกว่านี้นะครับแต่ผมไม่มีไงวันนี้ผมก็เลยเลือกเอาถุง ที่ไม่ใสแต่ก็ใช้ได้ นะฮะเติมน้ำลงไป นะครับน้ำลงไปนิดหน่อยนะครับเติมน้ำลงไปนิดหน่อย แบบนี้นะครับ แล้วก็ เอากระถางของเราใส่เข้าไป ก็มัดปากถุง อย่าลืมเขียนวันที่ด้วยนะครับว่าเราเพาะวันไหนเราจะได้รู้ว่าเพาะได้กี่วันแล้วนี่เห็นไหม นี่เห็นไหม ก็อย่าลืมเขียนวันที่ด้วยนะครับ นะฮะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกพี่จะสนุกกับการเพาะเมล็ด หลายๆท่านที่เป็นพี่ๆมือใหม่ยังไม่เคยเพาะก็สามารถไปดูคลิปนี้ย้อนหลังได้เพราะผมไม่เคยลบคลิปนะผมก็เอาไว้อย่างนั้นแหละ ต่อไปก็ฝากติดตามนะครับจะเป็นมีทำเป็นคลิป YouTube เพราะว่ามีพี่ๆทางบ้านบอกมาว่าหา คลิปแนะนำต่างๆในเพจยากมากก็เลยจะทำเป็น YouTube นะครับเพื่อที่จะสามารถค้นหาได้ง่ายขึ้นนะฮะในช่องนะครับตอนนี้เปิดช่องไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ทำคลิปเดี๋ยวจะออกมาทำคลิปดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกราฟไม้หรือคอนเทนต์ต่างๆที่เคยทำมา กราฟไม้ทุกชนิดตอทุกชนิดนะจะทำให้หมดเลยนะครับแต่ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะฮะฝากติดตามกันด้วยนะครับเพื่อที่จะเอามาไว้ปรับปรุงแล้วก็ เอาไว้ดูว่าวิธีการต่างๆทำอย่างไร ไม่ได้คาดหวังว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นอะไรมากมายหวังแค่ว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆบ้างสำหรับพี่ๆมือใหม่หลายท่านนะฮะ วันนี้นะฮะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับที่มานั่งคุยกันแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปลูกไม้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับอย่าลืมสนุกกับมันนะพี่นะอย่าไปเคร่งเครียดกับมันมาก ทำอะไรก็แล้วแต่เป้าหมายเรามี ความคาดหวังเรามีสิ่งที่เราต้องการเรามีแต่อยากให้อย่าหลงลืมความสนุกของวันแรกที่เรารู้จักกับคำว่าแคคตัสนะฮะ จำความรู้สึกนั้นให้ดีครับสุดท้ายแล้วเราจะมีความสุขในการอยู่กับเขานะครับไม่ว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จอย่างไร โอเควันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับสวัสดีครับ